โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาขายโปรนะครับ ขายโปร fivem นะครับ ก็เป็นของยูเรนนะครับ พร้อมผมแถมฟังก์ชัน ASI ไปด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาโปรเซิร์ฟอันนี้นะครับเซิร์ฟอะไรนะ 2A นะครับ เดี๋ยวหากันโปรมานะครับ หยุดไปเลยนะครับ โง่ครับทำอะไรผมไม่ได้หรอก นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังก์ชันคร่าวๆนะฮะ ขายอันนี้ผมขายให้คนเดียวนะครับ แต่งปืนให้ดูนะครับ ป๊อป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  นี่ครับเห็นหมดเลยนะ แล้วก็เหมือนแอดมินนะครับแล้วก็สามารถ no clip ได้นะนี่ครับ ได้หมดเลยนะ สามารถตั้งปุ่มได้นะครับ ก็ นี่ครับฟังก์ชันเรียนอยู่ในนี้ครับ เราสามารถเสก object ได้นะครับนี่ครับผมเสกให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับเสกได้หมดเลยนะหนีก่อนเดี๋ยวมันรู้นะครับ นี่เราก็เรียนเซิร์ฟหรือว่าดูดสคริปต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะดูดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะสมมติอย่างนี้นะ สร้างโฟลเดอร์สักอันก็ได้นะครับ สร้างสักอันแล้วก็ เนี่ยครับ ใส่นี้ดูดมา นี่ครับได้ปกตินะครับ ไม่รู้นะครับ แล้วก็เสกอาวุธได้นะอาวุธนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเสกได้นะครับชิลนะครับซาเวจผมก็ไปเสกหมดแล้วนะ คลิปหน้าดีไหมคลิปหน้าดีไหมเออช่างมันนะถือว่าเสกได้เกือบทุกเซิร์ฟแล้วกันนะครับ มีอะไรอีกวะ เตอร์ได้นะครับ นี่ครับ อย่างเช่นผมจะเอา ABC ให้มันนี่ครับ เอาไม่ได้วะ
อ้าววัยรุ่น
อ้าววัยรุ่นแม่มึงไอ้ควาย
เฮ้ยทำไมคนเยอะอะ
ก็เสกใส่มันเลยนะครับ
แอดมินเหรอ
แอดมินแม่มึงโปรควาย
อ้าวใครว่าเรือดำน้ำมาเรือแถวบ้าน เรือแถวบ้านเรือแถวบ้าน
เสกไม่ได้นะครับแบ็คติดไว้นะ
อืม อยากเจอว่ะวัยรุ่น มาดิวัยรุ่นวัยรุ่น2A
ก็สามารถกิฟปืนให้มันได้นะครับ
มาดิเสกมาเยอะๆดิแอดมินจาก
เสกให้เยอะแอดมิน ชื่อนี่กูส้นตีนว่ะ ตำรวจอะ
คงเป็นช่างต้องทำไงอะ
อ๋อบอกแอดนู่นเฮ้ย
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้โป
เอ้า
ลงไอ้โปลงเฮ้ย
เอาอะไรอ่ะ
โปลงโปลง
มีโป ลง
สามารถก็สามารถเสกรถได้นะครับ นี่ อะไรอีกวะ ดีเซอร์โฟลง เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเออ เอาทำไมเซิร์ฟมันไม่มีฟอนต์วะ กูเกิดไงเนี่ยเดี๋ยวลองชุบได้ไหมฮะ ได้ครับจะตายเหมือนเดิม เรียนต่อดีกว่า ทำอะไรอะทำอะไรอะ
โปโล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 
แม่มึงดึงมาแม่เลยควาย
ไอสัตว์ได้กูกำลังปล้นเลย
นะครับก็ตามนี้นะครับก็เซิร์ฟกากนะครับเหี้ยคุยรีหาแม่มึงอะนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขายให้คนเดียวนะครับ เพราะกูมีคีย์เดียวครับ